ถึงแล้วนะครับ อ่า บริเวณนี้เขาเรียกว่า ท้องน้อย
น้ำมูล น้ำมูล
น้ำมูลนะ ข้างหลังเป็นน้ำมูลนะ มองไปทางโน้นครับ มองไปทางโน้นจะเป็นแม่น้ำมูลนะ ออกไปสู่แม่น้ำมูล อ่า ทางนี้ทางนี้เขาเรียกว่าท้องน้อย จุดที่ได้ปลาชะโดจะอยู่ประมาณนี้ครับ เลาะข้างๆ อยู่ริมๆน้ำเนี่ย ขึ้นปากเยอะมากครับเมื่อวาน
นู่นจุดตรงไหนตรงนู้น
โน่นนะแต่โกชี้จุด <laughs> อยู่แถวแถวต้นยูคาทางโน้นนะครับ เดี๋ยวที่ได้ปลา ทางโน้นจะเป็นป่า จะเป็นเอ่อนาข้าวน้ำท่วมนะครับ นาข้าวน้ำท่วม น้ำน้ำจากแม่น้ำมูลจะดันขึ้นมาท่วมนาข้าว แล้วพวกปลาช่อนปลาชะโดเนี่ยจะอยู่ริมริมเนี่ย เข้าเข้าไปริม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 หมดเลย เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวเอาเดินทางละ เรือลำนี้ฮะ สีฟ้านะ เดี๋ยวเราจะไปลำนี้กัน